ครับเรามาดูกันนะครับ อันนี้ถ่าน 23A ก้อนเก่านะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เห็นนะครับ อันนี้สั่งซื้อมาจากในออนไลน์นะครับ เวลาเราสั่งซื้อมานะก็จะขายเป็นแพ็คนะครับ เป็นแพ็ค3ก้อน4ก้อนนะครับ แต่ว่าเราใช้แค่ก้อนเดียวนะครับ ที่เหลือก็คือทิ้งนะครับ เพราะว่าฝาจะเปลี่ยนก้อนใหม่ก็ ใช้เวลาอีกหลายเดือนนะครับ เผลอๆอาจจะเกือบเป็นปีนะครับ นะ แล้วก็ นี่นะครับก้อนใหม่ที่สั่งมานะครับ ถ่านแบบนี้นะฮะจะใช้กับ รีโมทนะครับ ใช้กับรีโมทแบบนี้นะครับ รีโมทตัดไฟนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ เดี๋ยวต้องมาทดลองนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่คือถ่าน 23A นะครับ ก็จะเป็นถ่านก้อนเล็กๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยว ไปทดลอง เปิดกับ เดี๋ยวไปทดลองเปิดปิดกับเครื่องจริงกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ